ตั้งเป้าหมายฟังให้ดีแล้วฟังให้จบนะคะวันนี้นะคะครูจะพาทุกคนตั้งเป้าหมายนะคะตั้งเป้าหมายโดยใส่แรงสั่นสะเทือนนะคะฟังให้จบนะคะบทแรกคือใครเขียนได้เขียนตามนะคะบทแรกคือการตั้งเป้าหมายโดยใส่แรงสั่นสะเทือนปล่อยคลื่นพลังงานออกไปจนกว่าพลังงานคู่ของคุณจะเข้ามานะคะพลังงานลับ แรงสะท้อนกลับของพลังงานนะคะอ่ะโอเคครูสรุปให้ง่ายๆเลยนะคะว่าวันนี้ครูจะสอนให้พวกคุณตั้งเป้าหมายตั้งเป้าหมายที่ไม่เหมือนใคร ตั้งเป้าหมายที่จะต้องมีแรงสั่นสะเทือนปล่อยออกไปนะคะในการตั้งเป้าหมายนั้นแล้วที่เหลือนะคะแล้วที่เหลือ คนที่มีพลังงาน คนที่มีพลังงานคู่เดียวกันกับพลังงานที่คุณปล่อยออกไปจะหลั่งไหลเข้ามา เหมือนเงิน ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่าทำไมคนขายปังจึงปังทำไมคนขายไม่ปังถึงไม่ปังว่าคุณต้องการไปเชียงใหม่ คุณต้องปักเป้าหมายไปเชียงใหม่ไม่ใช่ไปใต้ถูกไหมคะ ถ้าวันนี้คุณปักเป้าว่าคุณจะไปเชียงใหม่แน่นอนค่ะคุณต้องมีแผนที่ว่าจากบ้านคุณจากที่ที่คุณอยู่ไปเชียงใหม่มันไปทางไหนมันถึงจะถึงเป้าหมายเชียงใหม่ แต่หลายคนนะคะ แม่เจ้าจะไปเชียงใหม่นะคะนู่นค่ะเดินทางลงใต้ค่ะเดินทางลงใต้ หลงทางก็รู้ว่าหลงทางแต่ไปเรื่อยๆคาดว่ามันคงจะต้องถึงคาดว่ายังไงมันก็ถึงหรอว่ากูเดินลงทางกู ลงมาแล้วกูหลงมาแล้วกูเดินทางมาแล้วยังไงกูก็ถึงเชียงใหม่นะคะคงถึงนะคะอาจจะเป็นใกล้ๆชาติหน้าหรือชาตินี้แหละแต่อาจจะตอนใกล้หมดลมหายใจเพราะมันต้องวนเท่าไหร่คะจากใต้ไปเหนือนะคะถ้าหากว่าเราไม่มีแพลนหรือไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนชัดเจนไหมคะเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายนั่นหมายความว่าอะไรคะถ้าวันนี้คุณไม่มีเป้าหมายให้กับชีวิตนะคะคุณไม่มีทางเดินไปถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนแต่การตั้งเป้าหมายของครูต้องพิเศษกว่าการตั้งเป้าหมายของที่อื่นค่ะ ฟังให้ดีนะคะแล้วทุกคนเอาไปลงมือทำในแต่ละบทวันนี้ครูให้ทุกคนตั้งเป้าหมายยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้คุณมีงานประจำบอกแล้วนะคะบอกไปแล้วนะคะให้ถอดทุกอย่างออกถอดงานประจำออกถอดหัวโขนถอดหน้ากากถอดทุกอย่างออกนะคะที่ครูบอกไปแล้วเบื้องต้นบอกไปแล้วตอนไลฟ์ต้นๆนะคะถอดทุกอย่างออกแล้ววันนี้เรามาตั้งเป้าหมายด้วยกันสมมติวันนี้คุณมี100 ล้านไปแล้วเป้าหมายของคุณต้องใหญ่กว่า100 ล้านต้องเป็นพันล้านค่ะ หลายคนไม่ไปถึงพันล้านอยากรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่ามีเป้าหมายแต่หลงทาง ก็บอกแล้วไงมีเป้าหมายไปเชียงใหม่แต่ด้านตั้งแผนที่ไปใต้เมื่อไหร่จะถึงเชียงใหม่เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายนะคะต้องชัดเจนที่เป้าหมายเดี๋ยวครูจะบอกว่ามันพิเศษกว่าเป้าหมายของคนอื่นยังไงนะคะตั้งไปก่อนตั้งไปก่อนแต่ถ้าวันนี้ฉันยังไม่เคยมีเงินล้านล่ะ โอ้ยครูคะเงินหมื่นก็ยังแทบจะไม่เคยได้สัมผัสครูจะให้มาตั้งเงินล้าน ตั้งไปเลยค่ะตั้งไปสัก10 ล้านเลยค่ะตั้งไปเลยเพราะอะไรหลายคนบอกว่าเฮ้ยตั้งมากแล้วใจเหี่ยวตั้งมากแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนั่นไงเริ่มหลงทางแล้วเริ่มหลงทางแล้วเดี๋ยวครูจะบอกเคล็ดลับที่มันโคตรเลิศนะคะเลิศจริงๆพอไม่เคยบอกใคร ครูจะบอกว่าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะวันนี้คุณไม่เคยสัมผัสเงินล้านก็ใช่ว่าเกิดมาแล้วจะไม่สัมผัสมันถูกไหมคะ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนคือวันนี้คุณจะเดินไปที่เท่าไหร่ถ้าวันนี้คุณจะเดินไปที่10 ล้าน จำไว้นะคะบนโลกใบนี้ไม่มีความเป็นไปไม่ได้ของ NLP กฎแรงดึงดูดหรือกฎแรงสะท้อนกลับไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ของกฎเหล่านี้กฎเหล่านี้ตั้งขึ้นมาให้คนนอกกรอบค่ะถ้าวันนี้คุณอยู่ในกรอบคุณจงตั้งเหมือนเดิมขออยากได้เงินหมื่นขออยากได้เงินแสนตั้งเหมือนเดิมไปเลยเพราะอยู่ในกรอบได้แน่ๆได้อยู่แล้วนะคะได้อยู่แล้วแต่มันง่ายเกินไปค่ะ ระดับเราแล้วนะคะรู้เรื่อง NLP กฎแรงดึงดูดอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราต้องตั้งไปเลยค่ะ10 ล้าน100 ล้านพันล้านมี1 ล้านแล้วต้องตั้ง10 ล้านมี10 ล้านต้องตั้ง100 ล้านมี100 ล้านต้องตั้งพันล้านเท่านั้นเพราะอะไรมาดูนะคะเพราะอะไรครูถึงให้คุณตั้งแบบนั้น1การตั้งเป้าหมายตั้งฟรีค่ะไม่จ่ายตังค์ ฟังนะคะสิ่งแรกการตั้งเป้าหมายไม่เสียตังค่ะไม่ต้องจ่ายตังค์แม้แต่บาทเดียวค่ะตั้งแม่งไปโลดนะคะไม่มีใครบอกว่าเฮ้ยแกตั้งเป้าหมายพันล้านเดี๋ยวตำรวจจับนะเว้ยเฮ้ยแกตั้งเป้าหมายพันล้านแม่งเดี๋ยวโดนนู่นนี่เฮ้ยแกตั้งเป้าหมายพันล้านเดี๋ยวก็มีคนมา ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ เป้าหมายเราต้องชัดเจนแล้วแม่นยำที่สุด ครูปักหมุดแล้วไม่เคยเปลี่ยนหมุดเมื่อไหร่เมื่อนั้นจักรวาลเชื่อขนาดไหนจักรวาลเชื่อเมื่อไหร่เมื่อนั้นค่ะ เราไม่ต้องรู้ที่มาเลยนะคะว่าปักแล้วมันจะมายังไงเดี๋ยวครูพาไปนะคะไม่ยาก ไปพร้อมกับครูไม่ยากแน่วิธีการไปถึงเป้าหมายฟังให้ดีนะคะทุกคนที่ปักเป้าหมายแล้วแน่นอนค่ะคุณจงลงมือทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ จงทำในสิ่งที่คุณทำอยู่แต่ไม่ใช่ทำไปงั้นๆทำไปเรื่อยๆทำค่ะ พอได้ค่าข้าวเช้าชามเย็นชาม ไม่เอาแบบนั้นเป้าหมายของเราอะค่ะสมมุติเราเหยียบรถที่40กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเหยียบรถไปแบบนี้ค่ะเราเอารถไปเนี่ยเราจะไปเป้าหมายเราไปที่40กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับไปแบบนี้ค่ะ40กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณไปถึงไหมคุณไปถึงค่ะแต่คุณไปถึงช้า10 ล้าน100 ล้าน โอ้โหเหยียบ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะไปเป้าหมายนะคะไปถึงเหมือนกันค่ะแต่ไปถึงตอนอายุ99พอไปถึงเป้าหมายตายก่อนนะคะถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าหมายที่10 ล้านคุณคงไม่ฟังดีๆนะคะคลื่นพลังงานมันสัมพันธ์กันเกี่ยวกับ NLP ยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เพราะวันนี้เราจะสอนกันเกี่ยวกับ9บทเรียน9วันวันที่1ถึงวันที่9จะเป็นเกี่ยวกับ NLP ทั้งหมดใครรับได้ก็รับใครรับไม่ได้คลื่นอื่นเลยนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาคุณไม่ได้เสียเวลาครูหรอกนะคะมันจะเสียเวลาคุณต่างหากนะคะที่คุณจะต้องมาติดตามอะไรที่คุณไม่เชื่อนะคะแต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจงถอดทุกอย่างแล้วมาฟังครูถ้าวันนี้ค่ะเราตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วค่ะเราต้องนะคะใส่แรงสั่นสะเทือนนั่นหมายความว่าเราต้องเหยียบคันเร่งผ่อนให้เป็นเหยียบให้เป็นผ่อนให้เป็นเหยียบให้เป็นนั่นหมายความว่าการปล่อยคลื่นออกไป ครูยกตัวอย่างเลยนะคะอุ้ยฉันตั้งเป้าหมายไว้10 ล้านอ่ะยกตัวอย่างนะคะปีนี้ ภายใน5ปีนี้เว้ย5ปีเนี้ยฉันตั้งเป้าหมายว่าฉันจะต้องมีเงิน10 ล้านในบัญชีภายใน5ปีเท่านั้นต้อง5ปี ปักหมุดปักใจแล้วก็ปักธง ความเชื่อแม่งมหาศาลนะคะว่าภายใน5ปีนี้เหมือนครูอะค่ะภายใน5ปีนี้กูขอมี 1,700 ล้านคาตาสักครั้งเถอะวะ ถามว่าครูกลัวอะไรไหมครูปักเป้ามันเป้าครูแล้วก็จักรวาลไม่ได้คิดค่าปักเป้าแล้วก็ไม่มีอะไรมาคิดภาษีไม่คิดนะคะเป้าหมายภาษีไม่คิดเพราะมันยังไม่ได้แต่ถ้าได้ก็ต้องจ่ายภาษีโอเคไหมคะนั่นหมายความว่าเราไม่ได้เสียอะไรกับการปักเป้าหมายเลย ครูบอกแล้วว่าครูปักเป้าหมาย5ปีครูต้องมี 1,700 ล้านตอนครูปักก็ไม่เห็นได้เป็นอะไรเลยก็มันเป็นสิทธิ์ของครูแล้วพอปักเป้าเสร็จ นั่งอยู่บ้านขายชาวันละ5กล่องนั่งอยู่บ้าน นะไม่โพสต์นั่งอยู่บ้านไม่ทำอะไรเดี๋ยว 1,700 ล้านก็มามึงนั่งเฉยๆเลยพรมึงนั่งเฉยๆเดี๋ยวจักรวาลอยู่ข้างมึงมึงเป็นลูกรักของจักรวาลมึงปล่อยคลื่นไปแล้วมึงบอกไปแล้วอู้ยมึงชัดเจนมากเลยว่า5ปีมึงต้องมี 1,700 ล้านพอแล้วพอมึงปักเป้าเสร็จมึงไปนอนซะพร มึงไปนั่งดูทีวีมึงนั่งกระดิกขามึงไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะมึงเป็นลูกรักของจักรวาลมันใช่ไหมคะ มันไม่ใช่คลื่นพลังงานเดียวกันเลย มันไม่ใช่คลื่นความสั่นสะเทือนเดียวกันค่ะเข้าใจตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราปักเป้าหมายที่ 1,700 ล้านภายใน5ปีแรงสั่นสะเทือนของการปักเป้าหมายค่ะเราต้อง active มากขนาดไหนคะถึงจะได้ 1,700 ล้านเราทำคนเดียวไหวไหมคะ 1,700 ล้านเราต้อง active อะไรบ้างเราต้องมีแผนการอะไรบ้างเราต้องไปยังไงเราต้องวางจิตยังไงเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบไหนแล้วการเดินไปของเราต้องสง่างามยังไงคุณว่าจริงไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าที่10 ล้าน จำไว้นะคะในโลกใบนี้ไม่มีใครทำอะไรไม่สำเร็จ ยกเว้นแต่ล้มเลิกไปก่อน ทางพระพุทธศาสนาท่านยังสอนเลยค่ะโลกใบนี้ค่ะไม่มีความเป็นไปไม่ได้และไม่มีความเป็นไปได้ทุกอย่างไม่มีคำว่ามีอยู่จริงมันไม่มีอะไรที่มีอยู่จริงนะคะในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรก็ถ้าเราอยากให้มันเกิดอะไรมันต้องเกิดถ้าเราไม่อยากให้เกิดมันก็ต้องไม่เกิด เพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะมันไม่เที่ยง มันไม่จริงและมันก็จริงมันอยู่แบบนี้ค่ะมีจริงมีไม่จริงมีใช่มีไม่ใช่มันวนจนงงอะค่ะเพราะฉะนั้น ปักหมุดไปที่10 ล้านฉันปักหมุดเรียบร้อยแล้วว่า5 ปีฉันจะมี10 ล้านแต่การลงมือทำ แม่ทีมสั่งชา20 กล่องอ่ะขายหมดภายใน3 วันแม่ทีมสั่งชา20 กล่องขายหมดภายใน5 วันแม่ทีมสั่งชา20 กล่องขายหมดภายใน1 วันแม่ จ้ะ รวยค่ะรวยเหมือนกันค่ะ10 ล้านได้เหมือนกันค่ะได้เหมือนกันได้ชาติหน้าค่ะ นี่พูดเรื่องจริงนะคะไม่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นนะคะไม่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นได้เหมือนกันนะคะได้เหมือนกันค่ะ10 ล้านไม่ใช่5 ปีแต่ชาติหน้า ทำไมครูพูดแบบนี้ครูพูดให้มันสะเทือนไปถึงตับไงคะ ครูจำเป็นต้องพูดให้มันสะเทือนถึงตับพวกคุณว่าคุณอย่าเพ้อเจ้อคุณอย่าเพ้อฝันความเป็นจริงมันได้10 ล้านมันได้แน่นอนแต่การ active หรือการปล่อยคลื่นพลังงานที่คุณจะเดินไปเอา10 ล้านนะคะมันไม่ใช่คลื่นนี้ค่ะมันไม่ใช่คลื่นนี้ ความสำเร็จต้องไม่ยากความสำเร็จต้องแม่งโคตรง่ายโคตรสบายอ่ะเข้าใจคีย์ป่าวะ ลงมือทำไปโลดๆเลยโดยไม่ต้องแคร์ใครโดยไม่ต้องสนใจใครแล้วต้องง่ายๆสบายๆแล้วผลลัพธ์จะมาแกเขียนเลยนะดาแกเขียนคำสั่งจักรวาลครูก็บอกทุกคนละค่ะเพราะครูไลฟ์บอก เขียนใบสั่งจักรวาลเลยอยากได้อะไรเขียนสั่งไปเรื่อยๆจักรวาลนะคะเราสั่งเขาไปเรื่อยๆอะค่ะไม่ใช่ว่าเขาจะทำให้เราเลยนะคะถ้าคุณเป็นคนดีแล้วลงมือทำอย่างแบบ อย่างอะไรล่ะลงมือทำอย่างสม่ำเสมอค่ะจักรวาลเขาจะเป็นหนี้เราเป็นเรื่องปกติการเป็นหนี้ไม่ใช่มาติดหนี้เงินติดหนี้อะไรจักรวาลเขาจะชอบเขาจะดีใจที่เราเป็นคนแบบนั้นแล้วเขาอะค่ะจะจัดให้สิ่งที่เราต้องการ ดาเขียนไปครั้งแรกบอกว่า อยากเป็น CEO แบบไม่ต้องใช้เงิน แม่เจ้าเขียนไปได้ยังไงวะนะอยากเป็น CEO แบบง่ายๆสบายๆแบบไม่ต้องใช้เงินนะคะ คุณคะดาวอะค่ะเป็นความสำเร็จของ NLP ขึ้นมาเป็น CEO แบบไม่ใช้เงินตัวเองเลยค่ะ หลายคนสงสัยเป็นไปได้ไง 5,000 กล่องคูณไปซิ 5,000 กล่องคูณ180มันต้องใช้เงินขนาดนั้นเลยนะแล้วบอกว่าดาวไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้เงินค่ะเพราะอะไรคะเพราะแผนตลาดเขาดีนะเพราะแผนตลาดของแบรนด์ดี แล้วผู้คนก็ทำได้ ไม่ต้องใช้เงิน ครูกำลังจะให้คุณเห็นว่าถ้าคุณปล่อยคลื่นพลังงานที่คุณอยากได้และปรารถนาที่มากพอ เห็นไหมคะ หลายคนบอกไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็นั่งไม่มีเงินอยู่แบบนั้น พลิกสิคะ พลิกใจเพื่อมาทำแบบนี้เฮ้ย ไม่มีเงินก็ทำได้ เหมือนแม่บ้านดวง พลิกค่ะ พลิกตัวเองบอกว่าฉันจะเป็น dealer ให้ได้ ฉันจะเป็น dealer ให้ได้โดยไม่ต้องใช้เงิน แล้วเป็นยังไงคะ มีคนมาเปิดบิล 100 200 500 กับแม่ดวง แม่ดวงขึ้นเป็น dealer ทันที แล้วที่สำคัญนะคะ ปักหมุดเป็น CEO กันเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ รวมไปถึงใคร พี่กรณ์น้องจ๋าที่อยู่กับแบรนด์นพเก้ามาตั้งแต่เริ่มสองคนนี้ก็ปักหมุดขึ้น CEO เรียบร้อยแล้ว ครูไม่ได้มาโชว์ว่าเขารวยเขาปักหมุดไม่ใช่นะคะ ครูบอกแล้วว่าการส่งคลื่นพลังงานแค่เขาปักหมุด พี่กรณ์นะคะ โค้ชพี่กรณ์แค่ปักหมุด ปรากฏว่ามีคนมาเปิด100มีต่างประเทศเข้ามาทักเพียบมีคนมาเปิดบิลใหญ่ๆเพียบเลย การปักหมุด การตั้งเป้าหมาย การส่งพลังงาน มันจะได้คลื่นพลังงานเดียวกันกลับมา เพราะฉะนั้นวันนี้ครูอยากบอกพวกเราทุกคนนะคะว่า วันนี้คุณปล่อยพลังงานอะไรออกไป คุณต้องการอะไร คุณอยากช่วยเหลือโลกใบนี้จริงไหม นี่เป็นบทเรียนแรกของ NLP เกี่ยวกับพลังงานล้วนๆ ถ้าวันนี้คุณเชื่อนะคะ คุณจงติดตามบทที่ 2 ถึงบทที่ 9 เพราะครูนี่แหละ จะพาคุณใช้ NLP แล้วไปจับล้านได้จริง เพราะครูทำมันมาแล้ว หลายคนที่อยู่ในเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้าน จับเงินล้านได้จริงมาไม่รู้กี่คนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยาก ถ้ามีหนึ่งคนทำได้ เราก็ทำได้ โอเคไหมคะ อย่าดูถูกศักยภาพตัวเอง อย่าดูถูกตัวเองเป็นอันขาด จงชื่นชมตัวเองว่าฉันแม่งโคตรเก่ง ฉันโคตรเก่ง โคตรสวย โคตรรวย โคตรมหาเสน่ห์ ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ อุ้ยขอบคุณนะที่ฉันมีอวัยวะครบ ขอบคุณนะ ขอบคุณมันทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะถ้าไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใคร